เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้ระบายน้ำแบบขั้นบันไดผ่านประตูทางน้ำล้น ขณะที่ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนยังคงไหลเข้าอ่างอย่างต่อเนื่อง โดยระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเก้าหนึ่ง เมตร จากระดับทะเลปานกลาง ปริมาณน้ำในอ่างเพิ่มขึ้น ล่าสุดมีจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านหกแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร มีน้ำไหลเข้าอ่าง สามสิบเก้า ล้านสี่แสน ลูกบาศก์เมตร วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ผ่านประตูทางน้ำล้นหรือสปินเวย์ ตามมติของคณะกรรมการลุ่มน้ำชี ที่ให้เพิ่มการระบายน้ำวันละ สาม ล้านลูกบาศก์เมตร ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ และระบุว่าหากสถานการณ์น้ำปริมาณน้ำสะสมเหนือเขื่อนลดลง ทางคณะกรรมการจะมีการพิจารณากันอีกครั้ง ซึ่งการระบายน้ำผู้เกี่ยวข้องแจ้งเพิ่มเติมว่า ก็เพื่อควบคุมปริมาณน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม และเพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของตัวเขื่อน ซึ่งอาจจะกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำและประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆลำน้ำพอง ลำน้ำชี ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ บริเวณอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู อำเภออุบลรัตน์ อำเภอน้ำพอง อำเภอเมืองขอนแก่น อำเภอหนองนาคำ อำเภอภูเวียง และอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น และในเขตจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด และยโสธร พยากรณ์อากาศทั่วไปประจำวันนี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร และอุบลราชธานี ภาคเหนือกับภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อันหนึ่งพายุโซนร้อนซันปาบริเวณชายฝั่งตอนใต้ของประเทศจีนจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย